เรื่องรถเนี่ยก็เหมือนที่บอกนะครับก็ มีผู้รับในการซ่อมให้อยู่แล้วนะครับก็มีมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับนะก็ยินดีที่จะซื้อรถใหม่ให้ถ้า ทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยยังไม่ได้ซื้อให้หรือ ยังไม่บรรลุข้อตกลงกันนะครับก็มีเจ้าภาพในการซื้อให้อยู่แล้วครับตอนนี้
ส่วนข้อเงื่อนไขตอนนี้ทางครอบครัวตัดสินใจได้หรือยัง
อ๋อเงื่อนไขที่บอกว่าถ้า
ไม่ต้องไม่มีพี่กัน
ต้องไม่มีกันจอมพลังใช่ไหม ก็หลังจากที่มีเงื่อนไขนี้ออกมานะครับเห็นว่าเท่าไหร่นะเขาให้เงินเท่าไหร่นะ500,000ใช่ไหม
ไปวางที่ศาลบอกว่าไปวางที่ศาลให้กัน
อ๋อ500,000นี่คือให้เลยแล้วต้องไม่มีพี่เหรอหรือไง
ไม่รู้อ่ะก็เมื่อวานนี้กันบอก
อ๋อแต่ไม่งี้แต่เงื่อนไขอะที่ฟังทางท่านผู้กำกับเขาแจ้งมาก็คือว่าเขาจะมีเงินก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อรถให้ใหม่แล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แล้วก็เดี๋ยวจะพาจูงมือพาไปซื้อรถเลยพร้อมกับลงบันทึกแต่ขอว่าไม่มีกันจอมพลังนะครับหลังจากที่ออกรายการหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จออกจากสถานีตำรวจนะครับก็ ทางญาติก็โทรมา ลูกสาวโทรมาครับ โทรมาเหมือน จะร้องไห้ นะครับ ครับพี่นุกโทรมาเหมือนจะร้องไห้ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆผมไม่ควรพูดเองเลยนะ ควรถามเขามากกว่าไหม
ให้เล่าแล้วกัน
มันจะดูน่าเกลียดไหมถ้าเราพูดเองมันจะดูไอ้นี่ไหม
เล่าหน่อยได้ไหมอะเพราะเดี๋ยวยังต้องไปเจอกันอยู่บ้าน
เล่านะ เหรอ อ่ะโอเคครับก็ทาง คุณนุกบอกว่า ผมช่วยเขามาตั้งแต่วันแรกๆเนอะ นะครับตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เนี่ย ทุกอย่าง มันมาไกลมากเลย นะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้ไหม เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีผมอยู่ถ้าเขามีการเสนอเงื่อนไขนี้ขึ้นมา เขาอยู่ไม่ได้ เขาบอกผมว่าถ้าไม่มีผมเขาอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้เขา อยากจะ มาก้มกราบเท้าผมด้วยซ้ำอันนี้คือผมถึงไม่อยากพูดเองไงคือคำพูดแบบนี้ เขาขอบคุณมากนะครับคือถ้าจะเป็นการพูดคุยช่วยเหลือกันอยากจะช่วยเหลือครอบครัวด้วยใจจริง เขาก็มองว่าไม่เห็นจำเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย นะครับเขาก็ยินดี นะแต่ไม่เห็นจะต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทุกวันนี้ที่ผมทำให้เขาอ่ะมันก็ดีมากๆอยู่แล้ว นะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีข้อเสนออะไรแบบนี้ไหมอันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งคำถาม เพราะฉะนั้น ก็เขาบอกผมว่าถ้ามีการยื่นข้อเสนอแบบนี้ เขาไม่โอเค
เท่ากับว่าครอบครัวก็ไม่รับเงื่อนไขของพีทถูกต้องไหมคะ
ครอบครัวเลือกผมอะครับ ครอบครัวเลือกผมอันนี้แต่จริงๆผมไม่ควรพูดนะผมเน้นอีกทีควรเป็นครอบครัวเป็นคนพูดเองเดี๋ยวจะหาว่าแบบผมเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าผมแบบไอ้นี่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมนะผมฟังแล้วแบบผมน้ำตาจะไหล อย่างแรกเลย คือครอบครัวนี้เขาน่ารักจริงๆนะเขาไม่ได้เป็นคนแบบเหลี่ยมเยอะลูกเล่นเยอะอะไรเลยครับเขาแค่เป็นตายายตาสีตาสาที่เขาลำบากจริงๆทางครอบครัว เขาเห็นในสิ่งที่ผมทำให้เขา เขาบอกว่าวันแรกที่ลงมาจากรถเขายังจำได้เลยทางฝั่งคู่กรณีบอกว่า ตาเป็นคนผิด เขาก็ถามว่าถ้าไม่มีผมมาช่วย มันจะเป็นแบบนี้ไหม นะครับก็ขอบคุณที่เห็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำให้ นะครับ วันนี้อีกอย่างหนึ่งสังคมก็ได้เห็นนะครับ ว่ามันไม่ใช่เป็นผมกีดกันอะไรเลย มันมีการปล่อยข่าวว่าผมไปกีดกันบ้างไปอะไรบ้างแต่มันไม่ใช่ที่ผมเลยทุกคนลองดูดิผมไม่ได้เป็นคนตั้งเงื่อนไขอะไรเลย ทุกคนผมไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรเลยครับคือก็จะเยียวยาก็เยียวยาเลยผมถามอ่ะเอาอีกมุมนึงนะถ้าบอกว่าเขาอยากจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือว่าอยากจะเยียวยาช่วยเหลือผมจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้จ่ายไปแล้วถ้าเขาอยากจะช่วยคุณตาคุณยายเขาก็แค่มาจ่ายคืนก็ไม่ได้อะไรเลยครับแต่ทุกวันนี้ ก็ภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็ไปที่โรงพยาบาลก็บอกว่าจ่ายไม่ได้ชักเงินออกมาแล้วก็จ่ายไม่ได้ญาติปฏิเสธการรับบ้างแต่มันไม่มีเลยครับ มันไม่มีเลยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอย่างวันเนี้ยทุกคนเห็นไหมล่ะใครที่เป็นคนตั้งเงื่อนไข ผมเหรอหรือเขา ในคอมเมนต์ก็ถามเหมือนกันว่าอ้าวการเยียวยาแล้วทำไมต้องไม่มีกันจอมพลัง มันคืออะไรอ่ะแล้วผมไปกีดกันเขาตรงไหนอ่ะ ถูกไหม ผมขอบคุณทางครอบครัวมากๆนะครับที่เห็นทุกสิ่งที่ผมทำแล้ว ผมรับปากกับทุกคนตรงนี้เลยนะผมจะส่งเขาจนสุดทางส่งเขาจนถึงฝั่ง นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็มีทางทนายชนินมาช่วย นะก็จะประกบจนคดีจบด้วย นะครับไม่มีการปล่อยแน่นอน วันนี้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับมีมูลที่มงคลจงกลทุกกระจ่างดูแลให้แล้ว แล้วก็จะดูแลจนจบด้วยจนหายดี นะครับเรื่องของความปลอดภัยผมประสานทางกระทรวงยุติธรรมทุกวันนี้ตัวของคุณยายและครอบครัวมีชุดคุ้มครองพยานในการดูแลนะครับ มีชุดคุ้มครองพยานเหมือนน้องเอทหารหญิงรับใช้เลยนะครับมี ทีมเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยจริงๆเลยเหมือนในหนังมีเซฟเฮาส์คอยเปิดแล้วหิ้วตัวเขาเข้าหลบภัยทันที มีในส่วนของรถก็มีมูลที่ธรรมนะพรหมเผ่ามาจะซื้อรถใหม่ให้ นะครับในเรื่องของคดีความก็ประสานให้ทำเรื่องของเงินเยียวยาของรัฐผมก็ทำให้ วันนี้ ผมไม่มีตั้งเงื่อนไขอะไรเลยว่าถ้าผมจะทำให้เขาแบบนี้ ทางคู่กรณีต้องไม่เยียวยานะ หรือต้องไม่มีคู่กรณีมายุ่งผมถึงจะทำให้ผมไม่เคยเป็นแบบนั้นเลย วันนี้ผมก็ทำให้แบบผมคุณจะทำอะไรของคุณก็ทำแต่วันนี้ สิ่งที่ตั้งคำถามเพื่ออะไรอ่ะ นะครับแล้วแต่ผมก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าครอบครัวผมให้โอกาสเขาตัดสินใจเองแล้วถ้าครอบครัวเขาเลือกแบบนี้เลือกที่จะไปกับผมเลือกจะให้ผมอยู่ต่อ ผมก็จะอยู่ต่ออย่างที่เขาเลือก แต่ถ้าเขาบอกว่าคุณการพักได้แล้วคุณกันหยุดได้แล้วครับ ผมจะหยุดให้ทันที นะครับแล้ววันนี้อีกสิ่งหนึ่งทุกคนเห็นแล้วนะครับ ไม่มีใคร มาสั่งให้ผมหยุด ไม่มีใครสั่งให้ผมถอย หรือถ้ามีผมก็ไม่ถอย เพราะ ตัวของคุณตาคุณยายบอกให้ผมไปต่อ ผมจะไปต่อ เห็นแล้วนะครับว่าวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ นะผมสู้กับ ข่าวปลอมสู้กับข่าวลวงสู้กับ ริ้วล้อเยอะแยะมากมาย เพื่อใครเพื่อประโยชน์ของเคสผมเพื่อคุณตาคุณยาย นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ